ไปเถอะ
ถ้ามันกัดกันนะ
ไม่กัด เออน่ะเร็วๆ มันจะลง
เอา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  ไม่เอา มิกกี้อันนี้คือมิกกี้จะกัดปะ
ไม่ดู
อ้าวไม่รู้พี่โต้เอาไงอ่ะ
มันกำลังวางท่าอยู่ ให้มันอัพ
เอา
น้องมิกกี้ น้องโลก มันยังไม่ไม่ไม่คุ้น
อาชีตัวเบลเริ่มเลย
เดี๋ยว มิกกี้น้อง เอาดิเล่นดิ
เฮ้ย
มันกลัวมิกกี้มันขี้กลัว ไอ้ ดมเลยลูก มิกกี้มาดมเร็วดมมามา อัพอัพ
พินอยากเล่นด้วย มิกกี้ดูเป็นผู้ใหญ่ไปเลยอะ
ไม่เอาน้อง น้องเมื่อกี้ไม่ชอบ
ทำไมอะ
ไม่รู้
เอาทำไมไปเล่นกันนะ
มันไม่เล่นมันมันกำลังนั่นอยู่อะ ตัวเล็กนะ
เออ นี่ถือว่าเล็กไปเนี่ยสี่เดือนอะสี่ห้าเดือนแล้ว
เล็ก เฮ้ยนี่ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
ปีหนึ่งก็ใหญ่เท่ามิกกี้เลยปะ
น้อง เมื่อกี้สองขวบแล้ว
อยากเล่นด้วย
มิกกี้มา อัพมามิกกี้มาอัพ อัพทางนี้อัพทางนี้ดิ มาดิอัพมาอัพมิกกี้กลัว อ้า อ้า น้องไงลูก
อุ้ยดูพินอยากเล่นกับมิกกี้มากเลยดูดู
นั่นขี้เล่นเหรอ
เออขี้เล่นอยากเล่น
มิกกี้ห่วงตัว
นี่มันไม่ห่วงนะ
มิกกี้มาอัพมาอัพทางกลางอัพตรงกลาง
อุ้ยไม่ใช่เลย
ดูหนีหนี
อยากเล่นด้วยดูดิเอ้ยน่ารักจังเอ้า
เออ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 ขึ้นละ มิกกี้มันนั่น
ฮะมิกกี้เลย
น้องไงลูก
เออมันมันไม่เป็นไรเนาะ
มิกกี้ไม่มิกกี้ไม่ชอบ มันจะมุดดมอย่างเดียวไงตัวผู้กับตัวผู้ไง
โอ้
มิกกี้ น้อง โอ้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  มิกกี้ขึ้นมั้งดิมันต้องรอไปวะ ดูดูดูมัน
เฮ้ยแล้วมิกกี้ไม่กัดอ่ะพี่เจ้า
เดี๋ยวมันลองขายว่าแง่งอ่ะ แต่ขนยาวไม่เป็นไรหรอก แอะแอะน้องไม่เอา
อ๋อเนี่ยนะแม่งเงี้ยนะ
เออไม่เอา
พี่โต้ไอ้นี่มา
ปล่อยมันไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
น้อง
ไปก่อนเช้าเช้า
เช้าเช้า น้องไอ้ลูกเมื่อกี้มาดมดิ ดมสิ ฮะ มิกกี้ไม่ชอบ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
มันต้องให้เวลามัน
อ๋อ